No.
ขอไปเถอะโอ้โหไม่เข้า นี่ไง
Hernandez.
นี่ไง นี่ไง
Looking for a run.
ขอมาดิ ครับ
That looks a cracking ball.
โอ้โห
Well read. The danger is averted.
ขอมาดิ
Expected better, and so did he.
ขอมาดิ แล้วก็ซัดอีกลูกหนึ่งโอ้โห
Bit unlucky in that instance.
ขอมา ขอผิดชีวิตเปลี่ยนนะ
A case now of complete control.
อย่าเพิ่ง โอ้โห เกือบ ขอไป
A sharp little ball here.
ไหลง่ายๆฮะ โอ้โหสวยมาก คา ฟู
Can he get it through?
แล้วเปิดลูกนี้
Cafu! He gets in!
สี่ศูนย์เลยโอ้โห CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน เป็นไงบ้างครับ Showtime Young Star Vault Two มาแล้วเปิดกันบ้างหรือเปล่า หรือว่าเก็บทองไว้ดีกว่า <laughs> เอาเป็นว่าหลายๆ คนผิดหวังกับค่าพลังของนักเตะแพ็คนี้ เอาพอสมควรเลยนะครับ รวมถึงผมด้วย ผมผิดหวังกับ playstyle ของกัวดิโอพอสมควร จริงๆแล้วอยากให้เป็น attacking fullback มากกว่า หรือไม่ก็ขี้ริ้วขี้เหร่ก็ fullback finisher ก็ยังดีเนาะ แต่ว่านี่มาเป็น playstyle นักเตะที่เป็นเกมรับอะ defensive fullback ก็จะเป็นแบ็กสายเกมรับไปซะงั้นนะครับ ก็เลยไม่เปิดดีกว่าแค่นี้ <laughs> จริงๆก็อยากได้กองหลังเป็นแบ็กซ้ายนั่นแหละ แต่ว่าเรามีแบ็กซ้ายอ่านั่นไง ตัวนั้นอยู่แล้วอะชื่ออะไรจำไม่ได้ ตัวนี้ <laughs> เอ้าไม่ใช่ ตัวนี้ตัวไหนเนี่ย นี่คอสตาคูต้าแจกฟรีก็เป็นแบ็กซ้ายคือตัวตึงอยู่แล้วตัวนี้ตึงมากๆ ใช้ตัวนี้ดีกว่า ไม่เปิดก็ได้ แต่ว่าเขามีแจกฟรีเนาะเขามีแจกฟรีก็มาสุ่มกันหน่อยนะครับ สุ่มฟรีก็พอ <laughs> ไม่ลงทุน และมีอีกแพ็คหนึ่งที่มาพร้อมกันก็คือ Showtime J League ครับ แพ็คนี้ก็ใครเป็นสายเจลีกก็จัดได้ครับ มี Showtime กันอยู่ สี่ ตัว แล้วก็มี Momentum Dribbling สอง ตัวนะ เป็นสกิลพิเศษ นอกนั้นก็เป็นตัวธรรมดานะครับอ่ะหลายคนที่เป็นสายเจลีกก็คงจะเข้าไปเปิดแล้วล่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็พักก่อน <laughs> เจลีกเว้นไว้ก่อนเนาะ แล้วอีกแพ็คหนึ่งก็จะเป็น Player of the Week Encourage Star ถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ต้องขอไปเด้อ มากันอยู่ สามสิบสอง ตัวทุกคน โอ้โห เยอะมากๆ ใครอยากจะก็ตามสบายครับ แพ็คนี้ผมคงต้องเว้นไว้ก่อนเนาะ โอเค อีกแพ็คหนึ่งนี่เป็น Young Star Vault Two Vault One Young Star Vault One ก็ยังไม่จบนะครับเหลือเวลาอีกสามวันก็จะเป็นวันจันทร์นู่นแหละ ที่เหลือก็มีอะไรอีกที่ค้างค้างกันอยู่ ไม่น่าจะมีละ ที่เหลือก็จะเป็นแพ็คเก่าเนาะอ๋อนี่ไง แพ็คใหม่ manager สอง สองคนครับ นี่ เดลาฟอนเต้เหรอ เดลาฟอนเต้เหรอ <laughs> ผมไม่รู้จักอะแพ็คโค้ดนี้ แต่ว่า แต่ว่าไส้ในสวยนะ เห็นแล้วไส้ในสวยครับ เอาเข้าไปดูหน่อย ขอเข้าไปดูหน่อย ขอเข้าไปดูหน่อย นี่ไง โค้ชชาวสเปน Position Game แปดสิบแปด เอาไว แปดสิบแปด เลือกได้เล่นได้สอง play style โอ้คุ้มมากครับ ห้าร้อยทอง คุ้มคุ้มคุ้ม ตัวนี้คุ้ม ส่วนโค้ชคนนี้ เอา เดี๋ยวนะ โค้ชคนนี้เป็น สตอยโควิด สตอยโควิด ใช่ไหม ของชาวเซอร์เบียหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยครับ เล่นได้สอง play style เหมือนกัน Quick Counter แปดสิบแปด เอา ไว แปดสิบแปด คนนี้ก็คุ้ม ใครสาย Quick Counter ก็จัดไปครับ Quick Counter หรือว่าเอา ไว ก็ได้ เปลี่ยนแผน เปลี่ยนเกม เปลี่ยนสไตล์ กลางคันก็ยังได้นะ เล่นแกลงอยู่ ครึ่งแรกเล่น Quick Counter ครึ่งหลังเล่นเอา ไว ก็ได้นะ <laughs> ถ้าเปลี่ยนแผนนะ โค้ชคนนี้อยู่กับเราเป็นร้อยวันทุกคน สามเดือนกว่า สองคนนี้ สามเดือนกว่า ไม่ต้องห่วง มีเวลาเยอะ เก็บทองฟรีซื้อก็ได้ ห้าร้อยทองเองนะครับ สองคนนี้ อ๋อ เดี๋ยวไปดูการ boost ค่าพลังกันหน่อยครับ การ boost ค่าพลังบวกหนึ่งที่ Kicking Power ครับ สตอย สตอยโควิด ใช่ไหม สตอยโควิด ถ้าอ่านออกเสียงผิดต้องขออภัยเด้อ บวกหนึ่งที่ Kicking Power ครับ แล้วคนนี้ เอา คนนี้บวกหนึ่งที่ สปีดต้นเนาะ อ่ะ สปีดต้นครับ โอ้ ชอบชอบ แต่ว่าตอนนี้ใช้อลองโซ่ไปก่อน ได้อยู่แล้ว คลิปนี้พาทุกคนมาไต่แรงนะทุกคน <laughs> ไม่ได้พามาเปิดแพ็คนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอไปเปิด เปิดฟรีกันหน่อย ขอไปเปิดฟรีกันหน่อย ชาร์จนิวฟรีหนึ่งครั้ง สุ่มฟรี ถ้าได้ก็จะจับลงแรงเลยครับ ภาวนาขอให้ได้นะ ขอให้ได้ตัวแบบตัวฟรีสักตัวเถอะ เนาะ ตัวฟรีสักตัวเถอะ ฟันเดอร์เฟนก็ได้ ฟันเดอร์เฟนก็ได้ โคดิโอนก็ได้อะ ตัวไหนก็ได้ สักตัวหนึ่ง Showtime มา ลองดู หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ตัวไหนก็ได้ ขอเป็นกองหลังแล้วกัน <laughs> ตัวไหนก็ได้ขอเป็นกองหลังแล้วกัน มา ถ้าได้ก็จะจับลงแรงเลยครับ นับหนึ่ง สอง ไป เรียบร้อย ตุ้ม โอ้โห นั่นแหละครับท่านผู้ชม โอ้ย ไม่เคยกับเขาหรอก ของฟรีนี่ไม่เคยกับเขาหรอก โอ้โห ทีมอะไรวะเนี่ย ทีมอะไรวะเนี่ย ขอดูหน่อย เสื้อสีชมพูอะ อาริก้า อาริก้า เสื้อสวย ชอบชอบ ชอบสีเสื้อเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูหน่อย มาทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาไต่แรงนะ วันนี้มาในแผน สามสองสามสอง ครับทุกคน แผนนี้ไม่ได้จัดเองนะ แผนนี้มีที่มาครับ ไม่ได้จัดเอง นี่ แผนนี้ไม่ได้จัดเองนะ ใครชอบเล่นแบบว่า position game แนะนำเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ผมใช้ Quick Counter อยู่นะ <laughs> เพราะว่าผมอยากแบบ อ่า สวนกลับเร็วหน่อยนะครับ ถ้าใครอยากแบบสไตล์ต่อบอลอ่ะ มีคนถามหาสไตล์ต่อบอล ลองจัดแผนนี้ดู ลองจัดแผนนี้ดูนะครับ เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป มา แผนนี้เป็นของเปรูครับ ทีมชาติเปรูนะ มา รหัสแผนก็ สอง ปุ๊บ เซาท์อเมริกา แล้วไปที่ เจ็ด ก็คือ National ครับ ไป แล้วไปที่ สี่ เปรูครับ ทีมที่สี่ ปุ๊บ ก็จะได้แผนนี้เลยครับ รหัสแผน สองเจ็ดสี่ จัดไปครับ อ่ะ ใครสายต่อบอล ลองดู ผมก็อยากลองเหมือนกัน <laughs> หลังสามแล้วก็ปีกต่ำๆแบบเนี้ย ชอบกลางแน่นๆ อ่ะ จัดไปตามนี้ วันนี้มาหน้าคู่ลุงหลาน จัดไป ตัวสำรองก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละ เปิดแพ็คเก่าไม่ได้ เปิดแพ็คใหม่ไม่ได้ ก็ไม่ต้องใช้ ใช้ตัวเก่านี่แหละ โอเค สี่ขีด สามขีด เอ้า เหลือสามขีดว่ะ เจออาร์เซนอลครับ ดิวิชั่นสามเหมือนกัน หวังว่าคงจะไม่ตึงนะ โอเค ได้อยู่ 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 ดูคู่แข่งกันหน่อย คู่แข่งมาในแผน สี่สามสาม ครับ หน้าสามพี่โดเป็นหน้าเป้านะ โอ้ เล่น เอส เอส ฝั่งซ้าย สายเขียว สายเขียว น่าจะสายฟรีแหละ ดูแล้ว น่าจะผ่านนะ หวังว่า <laughs> โอ้ชาจินโย ฟิตเปี้ย โอ้โห ประตูฟิตเปี้ยได้เช็ค สบาย เอาเอ็มบัปเป้ออกไหม เอาตัวนี้เข้าก่อนไหม เนาะ นี่ดีกว่าผมว่า แบบนี้ดีกว่า โรมาริโอดีกว่า นะ ประมาณนี้แหละ มาครับ ดูเสื้อกันหน่อย โอ้โห มาเสื้อแดงเหรอ เสื้อแดงเสื้อขาวเหรอ เอาไงดี ผมขอใส่ชุดแดงแล้วกัน คุณใส่เสื้อสีเขียวเนาะ โอเค มาครับลุย ทุกคนตอนนี้ไมค์ผมมีปัญหาครับ ถ้าเสียงอะไรไม่ดีก็ต้องขออภัยนะ
Well, a very good evening to you wherever you are. I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening.
เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะ ครับ
It's the ideal for a game of football. The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights.
โอ้โห เดี๋ยวนะ ใส่
Traffic and transport down here,
เพิ่มเสียงนี่สักหน่อย
not the kindest,
แป๊บนึง
but regardless of that, the fans have found a way of getting here. There is a sense of theatre
โอเค ประมาณนี้เนาะ
and the decibel levels are rising.
มา
Really is quite a sight to behold this.
บอลอยู่ที่โรนัล โดครับโอ้โห บู โน่ฝากไว้
It feels like a big game, it looks like a big game.
เรียบร้อยฝันได้ดัก ได้
Mind you, they all do at this ground.
เข้ามา โอ้โห
Action has already started.
ใจเย็น ซ้ายมา
Chance here to counter.
ชายจินโยครับฝาก โอ้โหเนเวตเสียบอลไปแล้ว แล้วยัง ไง
Nicely weighted ball.
เกมบาว เวอร์ยังได้ฮะเมสซี่
Uh, that's been intercepted.
ตามมา เช็คออกรังขวาไป โอ้โห
And it's been taken straight back.
ฝั่งไหนยังดักได้ ฮะ ไหลมาตรงกลางเวล่าฝากไปที่เดยองคาฟู
Cafu.
ไหลมา โอ้โห ติด ยังได้อยู่ครับเวล่า
That has not gone well.
ออกซ้ายสุดมา
That has been slung wide.
ชายจินโย สวยฮะ
He's got away.
ไหล โอ้โห จะไหลอาจารย์
Well, the defence just about came out on top, but they were certainly tested.
ยังได้ฮะ เบเกนบาวเวอร์ โอ้โห เสีย โอ้โห เกือบ จะโดนสวนแล้ว
Playing game number one hundred for his current employers.
จะโดน สวนเบเคนบาวเวอร์ยังได้ฮะ
Yeah, this is the first big landmark he'll hit, Peter, so
พลิกไป ฟันได้ กลางแน่นมาก
I'm not sure he sees any real significance in it, but to me,
ฟันได้ โอ้ โห เดยองฟิตไม่ได้
it's a foundation that can only stand him in good stead
จ่ายยาวมาที่โรนัลโดก็
for the remainder of his career.
ล้ำหน้าแล้วครับ
Caught offside that time.
ฝั่งไหนจะเปิด โยนเข้าไปข้างหน้าดีกว่า ไป วาง ลุมๆหกมาลูกนี้เดวิดมาที่แชร์จินโยยกลงกลางแล้วลุงลุกขึ้นมง
Spread it left.
ยังไม่ได้คาฟูพักอกแล้วจะยิงโอ้โห
Oh, great defending. That needed doing.
ยังได้อยู่เคนบาวเออร์
De Jong.
เดยองโอ้โหเธอหนึ่งรอบ <laughs> ทำอะไรวะเนี่ย
There's some great running on show here, but ultimately there was no way through.
คริสเตียโนโรนัล โด ติดมาได้อือหือ
Merino.
ของบอลได้ดี
Well, caution is dominating proceedings. This isn't meeting expectations.
ชอบดิ ชอบดิ
Did well to step in there.
ได้ แล้วลุงลุม
That was more than necessary.
ลุงลุมมาลากมายา วๆลูกนี้
He has found a way through.
เธอหนึ่งรอบโอ้ยหลุดบอลบอลหลุดเท้า
Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner.
คาฟู ได้ ไหลมาเฟง กี้ โอ้จัน
Just maybe there he overdid it slightly and should have released it because the support was arriving quickly.
แล้วยังไงยังได้อยู่ โอ้
Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
ใจผิดชีวิตเปลี่ยน เลยมา เลยมาหูปันด้วยขวาตรงนี้ก็
He's had a hit!
The keeper was likely to need his best there, and he found it.
ชัยโย ได้อยู่เนเวตโอ้โหเขาเข้าบอลเร็วทุกคน
Forward it goes.
ไม่ผ่านฮะคิมินเจคิมินเจฝากไปทางซ้าย
Cleaner. Alex Grimaldo.
แล้วจะปั่นไหมตรงนี้
Backward it goes.
จะสตันนิ่งครับยังได้อยู่คานามโลบอลอยู่ ที่เดยองขวา
De Jong.
ไป
Yeah, they were looking for a counter-attack.
ลุมนิเก้จะฝากไหมไหลมาง่ายๆ
Rummenigge.
ครับเดยองโอ้โห
De Jong. Mikel Merino gets a foot in here.
แบบเข้าเป็นแบบโอ้โหปุกจังเลยซ้ายไป
Lima. And it's Nedved.
เนเวตไหลโอ้ โหไม่ถึง
Might squeeze that one through.
ไหล มากๆยังไม่ได้ยิงเลย
Clears it out of harm's way.
ครับทุกคน โอ้โห
There's the whistle for half-time.
ครึ่งแรกอีกแล้ว
Truth be told, perhaps it's not the game that many anticipated, but there is lots to be seen in it, lots to be taken from it, plenty for the key figures to mull over, but it remains goalless.
ไม่ได้ยิง เลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ มาครึ่ง หลังยังไม่เปลี่ยนเนาะ
Some first half thoughts?
ยังไม่เปลี่ยน ฮะ
It's been a pretty abject performance.
เน้นคลอง บอลหน่อย
No efforts at goal.
ครึ่งหลัง
I'm struggling to remember the last time we had that.
เซชิโยฮะไหลมาที่พาเวล
So they head in no further forward.
เนเวต เนเวตพลิก
The score here still nil-nil.
เข้าตรงกลางแล้ว ไหลเข้ากลาง แล้วยังไง
If you're just back from your Romario!
ซัดลูกนี้ก็หนึ่งศูนย์ครับอุ้
He's delivered all right!
ยโรมาริโอจังหวะครั้งเดียวของเกม <laughs> โอ้โห
Well, it's hardly a great surprise to see him doing something thrilling,
แล้วเป็นประตูเลยครับ อย่างคม
and it should send a strength and courage through every one of his teammates from here.
จังหวะครั้งแรกของ เกม ไหลมา
Peru take the lead.
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one contender, and he's done it again.
วัน ทู ไหลไปเบียร่า ฝากยาวไปที่ลุง
Rummenigge.
ลุม
Oh, what a mistake!
เคมินเจดักได้
Some resolute defending there.
บอลอยู่ที่ คาฟู เวลา เวลา
Vieira
ยกไป
It's one through.
ชัยโย
Oh, the chip pass hasn't quite come off.
โอ้ชัยโยเติมสูงมากลงก่อนฮะ
And it's Cristiano Ronaldo.
บอลอยู่ที่โรนัล โดคาฟูยัง
Peru couldn't really be more watertight in midfield.
ดักได้
Not a trickle is getting through.
ฝากไปทางซ้ายเคนบาวเวอร์
Beckenbauer moved on forwards.
เซนิโยไหลโอ้โห
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
บอลอยู่ ที่โรนัลดินโญ่ เมสซี่ จ่ายมาลูกนี้แล้วยังไงโอ้โหดัก
Ronaldinho.
ได้เบเคนบาวเวอร์
Oh, important interception.
ออกซ้ายไป
That's what has to be done now, no question about it.
เสีย จาน
This is a really front-footed approach.
เมสซี่ ได้เบเคนบาวเวอร์
You know, the interest value in this game.
Might just take off from here.
ไหลมาที่ เน็ตเวทครับง่ายๆเลยเน็ตเวทกระชากมายาวๆ
Nedved
แล้วยังไง
looking for options.
ยิงอีกทีหนึ่ง
There's the shot!
ติด
Now, who's going to be first to this?
เซฟมุมมุมดักได้แล้วยิงอีกทีหนึ่งก็
He can pounce on that.
สองศูนย์ครับโอ้โห
It's there!
กองหน้าคู่ของเรานี่แบบยิงคนละที
There's the goal they've been looking for.
ยัง คม
And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune.
เอา แล้ว ต้องเปลี่ยนแผนแล้วมั้งครับ
Well, that's not the best attempt by the keeper, and he's just paid the ultimate price, hasn't he?
ขอดูหน่อย เปลี่ยนแผน ไหม สี่สามสาม น่าจะเอาขึ้นเป็น เอ็ม เอฟ คู่หรือเปล่าครับ สายฟรีก็ต้องอดทนหน่อยเนาะ ค่าพลังไม่เยอะ ของเราก็ยังไม่เปลี่ยนเนาะ เดยองยังได้อยู่ เดี๋ยวครึ่งหลังค่อยว่ากันครับ โอ้ตอนนี้มัน หกสิบกว่าแล้วนี่ โอ้โหผมลืมไปเลยทุกคน
Substitution for Arsenal, number nineteen, Messi.
ทีรูลงมา ครับเปิดโมงแน่ๆ
So time for change, and this one has been on the cards for a little while.
ยังไงฮะเคาะ
Peru take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
โดนฉก ไหมลุงลุมฉกไหม
The turning of the screw comes to mind, Peter. They've got them where they want them.
เคาะไปฮะผมก็ชอบแหละใส่เคาะเคาะไปเถอะ
Alex Grimaldo.
เคาะไปเถอะโอ้โหไม่เข้า นี่ไงนี่ไง
Hernandez.
นี่ไง
Looking for the run.
เคาะมาดิ ครับ
That's a cracking ball.
โอ้โห
Well read, and the danger is averted.
เคาะมาดิ
Well, we expected better, and so did he.
เคาะมา ดิ แล้วก็ซัดอีกลูกหนึ่งโอ้โห super save ลูกนี้
Oh, it looked like three nil for sure.
Well, his movement has certainly picked up. He's got that decisive goal on his mind.
Peru with their first corner, the first in the game for either side, actually.
เปิดโค้งๆสัก ลูกดิ เปิดโค้งๆให้เด็กมันดู เปิดเข้าไปแล้วก็ขึ้นโมงนี้ไม่ถึง ลุงลุมจะเข้าซ้ำอีกทีก็
Arsenal can counter promptly here.
เรียบร้อยเสร็จมาร์ติเนสแล้วฮะ เปิดยาวๆมาขึ้นโมงยังได้อยู่ ออกซ้ายไป
Nedved.
เนเวตฝาครับ
Serginho.
แต่โยด ไหลไปที่เนเวต
And he's on a charge. Nedved.
เนเวตแล้วก็ยิงอีกทีหนึ่งก็สองศูนย์สามศูนย์โอ้ย สามศูนย์ครับ
Yes! And the lead is extended still further.
โอ้โหยิงสามที
Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think
เจอสายไม่แข็งแล้ว ฮะ
it was a fine drive, and I don't think the keeper could have really planned for that.
ก็เลยเล่นง่ายหน่อยเนาะ
I think he's a bit unlucky in that instance.
เคาะมา ขอผิดชีวิตเปลี่ยนนะ
A case now of complete control.
อย่าพึ่ง โอ้โหเกือบ ขอไป
He's a sharp little ball here.
ไหลง่ายๆฮะ โอ้สวยมาก คาฟู
Can he get it through?
แล้วเปิดลูกนี้
Cafu! He gets big!
สี่ศูนย์ไหมโอ้โห
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
เฮ้ยโรมา ริโอขึ้นโมงลูกนี้ก็ติดเซฟของมาร์ติเนสแล้วฮะ โอ้โห เปลี่ยนตัวไหมอะ ให้ตัวสำรองลงมาหน่อย สงสารเดี๋ยวไม่ได้ลง มา สงสารเดี๋ยวไม่ได้ลงเนาะ คู่หน้าเปลี่ยนไปเลย มา กองหลัง คอสตาคุต้า นี่แหละกัน โอเค คอสตาคุต้าไม่ลงอ่ะ
Substitution in progress.
คงจะตามไม่ทันแล้วมั้ง
A moment to try and place the cherry on the cake.
สามศูนย์ อันนี้ที่แปดสิบเจ็ดครับ สามนาทีก่อนทดเวลา เปิดโค้งๆเข้าไป แชร์จินโย ขึ้นวงตรงนี้ไม่ ถึง
Di Maria getting this one clear.
จะโดนสวนแล้ว จะโดน สวนไหม
And now they can spring out of defence.
เบลลิงแฮมครับลงมาประคองเกมไว้อยู่
There will be five minutes added time.
บอลอยู่ที่เบลลิงแฮมฝ่ายตรงข้าม โดนดักไว้ได้โดย
Driving forward.
เบลลิงแฮม เนเวต
They want to make the most of this turnover.
เนเวต โอ้โห กดไม่ถูก กดไม่โดนทุกคน โดน แล้วก็โดนแซะ
Now it's Di Maria.
ไปที่เนเวตอีกที ฝากไว้
Nedved
ขวามา โอ้โหไม่ได้
gets a good foot in there.
เอาโอเค สาม ศูนย์ครับเกมนี้
And time is up.
น่าจะเจอสาย
Peru
อ่อนนะครับ
really have hit the heights.
แต่ว่า
A tour de force that has left their opponents reeling.
ลูกเกมอาจจะ
And that is what tends to happen when they do their thing.
นี่สักหน่อย ได้ เปรียบสักหน่อย เพราะ ว่าตัวผู้เล่น เราค่าพลังเยอะ
So what do you take away from it all, Jim?
หน่อย
Well, tactically, they looked as if they got that spot on.
ค่าพลังเยอะกว่านะครับ โอ้ยิงหกเข้ากรอบ ห้า
When, when you push up
คู่แข่ง ยิงหนึ่งเข้ากรอบ
the back to the extent they did, then there must be a pressure on the ball ahead of things.
หนึ่ง ได้สามประตูครับเดี๋ยวดู เอ็ม วี พี จะเป็นใคร
Otherwise, your whole system is gonna break down.
เกมนี้
And I think there was, there was a good discipline about what they did, really, in affecting that.
ถือว่าไม่ ยาก เพราะว่า แผนอาจจะแบบ เข้าทางเนาะ แผนอาจจะเข้า ทางเรา
That's it for tonight's match.
แล้วก็การ
So it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me
เคาะบอลของเขาก็ ยัง ยังไม่ ไหลลื่นสักเท่าไหร่นะ
and to wish you all
ครับ
a very good evening.
ไปดู เอ็ม วี พีครับ เอ็ม วี พี อยู่ที่ ลุงลุมครับ โอ้ไม่ใช่ โอ้โห โรมาริโอ ยิงลูกแรกได้เลย <laughs> นำหนึ่งศูนย์แล้วก็ลุงลุมยิงตามเนาะ เน็ตเวทก็ซัดตามหลังครับ สามคน เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดศูนย์ ต่ำสุดก็เป็น เอา พวกนี้ลงไปไม่ได้เล่น ไม่มีคะแนน คาฟู คาฟูสาบเปิดให้นะ เมื่อกี้ถ้าหมุงเข้าก็เป็นแอสซิสต์ของคาฟูแล้วครับ คู่แข่งก็มาร์ติเนสเซฟเยอะหน่อย หกจุดศูนย์ บูโน่กิมาไล ดี เอ็ม เอฟ เนาะ ยืน ดี เอ็ม เอฟ ก็ไม่ใช่สายเกมรับสักเท่าไหร่เนาะ บูโน่กิมาไล โอเคทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม FORFUN Channel นะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิป ติดๆขัดๆบ้างก็ต้องขออภัยเสียงมีปัญหาหน่อย อาจจะมีปัญหาหน่อยหรือว่าไม่ชัดเจน เม้นบอกก็ได้ครับ จะได้ปรับปรุง ผมมีปัญหาเรื่องไมค์นะทุกคน <laughs> ผมมีปัญหาเรื่องไมค์นิดหน่อย ถ้าเป็นเสียงที่มันไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ขอบคุณครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ใครยังไม่ได้กดซับฝากกดซับกดไลค์ผมด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย โรมาริโอยิงนาทีที่ สี่สิบเก้า ยิงลูกแรกเข้าเลย โรมินิเก้ ซัดก็ติดเซฟ ยิงอีกทีก็เรียบร้อย